ไหนไหนไหนดูนี่สิ ที่จริงแล้วผมเคยทำงานเกี่ยวกับอนิเมะมาก่อนนะครับ แหมเจ้านายก็หอกมันไม่ดีนะคะ <laughs> ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเจ้านายที่เจ้านายออกจากบ้านเนี่ย <laughs>
โอ้ยเธอนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยเว้ย ให้มันน้อยๆหน่อยจะได้ไหม
เอ๊ะ
เฮ้ย
ยาย โกหกนะมัวทำอะไรอยู่กันคะเจ้านายรีบเอาอะไรมาเช็ดเร็วสิ
เออ เออ เออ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 รู้แล้วนะโถยเอ้ยอย่าพังนะอย่าพังนะ
ว้าเหมือนจะพังแล้วสินะคะ อะ เหมือนว่าจะยังพิมพ์คำว่าโอมังโกะได้อยู่นะคะถ้าแปลเป็นไทยก็จะไปเป็นหี
เฮ้ยเลิกพูดได้แล้วนะ เดี๋ยวก็บินกันหมดพอดีหรอก
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า อันที่จริงฉันเข้าใจเจ้านายนะคะว่าจริงๆแล้วเราจะปล่อยคลิปกันตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าจริงๆแล้วขี้เกียจมากก็เลยไม่ได้ทำอะไรมาตั้งหลายวันแล้วแต่ว่าฉันเชื่อว่าต้องมีคนเข้าใจแน่ๆค่ะไม่เป็นไรนะคะปีหน้าค่อยเอาใหม่ค่ะ
แม้พูดมาได้มึงได้ช่วยกูบ้างไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวคราวหน้าทำอะไรกันดีนะคะ